หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยปนามะเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรไตหิงไตหิง เทพยดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหาร สิงสถิตที่เรือนพระสถูป ที่เรือนโพในที่นั้นๆ ตาธัมมทาเนนะภวันตุภูชิตา โสถิงกรนเตถวิหารมันดเล เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้น เป็นผู้อันเราทั้งหลาย บูชาแล้วด้วยธรรมทาน ขอจงทำซึ่งความสวัสดี ความเจริญในมณฑลวิหารนี้ เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกา พระภิกษุทั้งหลาย ที่เป็นเถระก็ดี ที่เป็นปานกลางก็ดี ที่เป็นผู้บวชใหม่ก็ดี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ที่เป็นทานาธิบดีก็ดี พร้อมด้วยอารามิกชนก็ดี คามาจะเทสานิคมาจิสรา สัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชนทั้งหลายเหล่าใด ที่เป็นชาวบ้านก็ดี ที่เป็นชาวต่างประเทศก็ดี ที่เป็นชาวนิคมก็ดี ที่เป็นอิสระเป็นใหญ่ก็ดี ขอชนทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีสุขเถิด ชราผู้ชายเยปิจาตสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นชราภุชากำเนิดก็ดี ที่เป็นอัณฑชากำเนิดก็ดี ที่เป็นสังเสทชากำเนิดก็ดี ที่เป็นโอปปาติกากำเนิดก็ดี นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น ได้อาศัยซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นนิยานิกธรรม ประกอบในอันนำผู้ปฏิบัติให้ออกไปจากสังสารทุกข์ จงกระทำซึ่งความสิ้นไปพร้อมแห่งทุกข์เถิด ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชปุคลา ขอธรรมของสัตบุรุษทั้งหลาย จงตั้งอยู่นาน ขอบุคคลทั้งหลาย ผู้ทรงไว้ซึ่งธรรมจงดำรงอยู่นาน สังโฆโหตุสมัคโควาอัตถายะจหิตายะ จา ขอพระสงฆ์จงมีความสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ในอันทำซึ่งประโยชน์และสิ่งอันเกื้อกูลเถิด อัมเหรักขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน ขอพระสัทธรรมจงรักษาไว้ซึ่งเราทั้งหลาย แล้วจงรักษาไว้ซึ่งบุคคลผู้ประพฤติซึ่งธรรมแม้ทั้งปวง วุตติงสัมปาปุเนยามะธัมเมริยปเวทิเต ขอเราทั้งหลายพึงถึงพร้อมซึ่งความเจริญในธรรม ที่พระอริยเจ้าประกาศไว้แล้ว ปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้เลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ ขอฝนทั้งหลายจงหลั่งลงตกต้องตามฤดูกาล วุตติงภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทเนง ขอฝนจงนำความสำเร็จมาสู่พื้นปฐพี เพื่อความเจริญแก่สัตว์ทั้งหลาย มาตาปิตาจัตระชังนิจารักขันติปุตตะกัง มารดาและบิดาย่อมรักษาบุตรที่เกิดในตนเป็นนิจฉันใด เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา ขอพระราชาจงปกครองประชาชน โดยชอบธรรมในการทุกเมื่อฉะนั้น ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ